มาลูกวิน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอๆกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
วินยา
นั่ง
โทรศัพท์นะลูก
นี่เอามาวิน
เอาผู้วินมาพี่ ให้ผู้วินออกมาพี่
นี่เขาวินมานั่งที่
บ่
ลาบสดปลาพี่น้อง
เอ้า
เยือนมันบอกกินดอก
มาแม่เมียตุ๊ด
ข่าวเอาไปทางป่าละบ่เอ้ย
มาแม่ลูก
เอ้าทิมอีหยังนี่นะ
เจ้าของเคียงสายกินน้ำลังเด้อ
ผู้แม่ไปข่าวผู้ ไอ
ไหนเอาได้สิปั้นให้ดอก
เอาแม่ม่านกับบ่อยากนะทุกวัน
โอ้ยเขาเลยนะเดี๋ยวเอามาเอามา
ลูกคนสิเป็นช่องสี
เอาโจกเอา
ลูกก็บ่ได้กินแล้วเขา
เอาโจกเอานะฮะโจกเอานะ
บามือกูมันเนี่ยจกเองเอา
มาเป็นอันนี้
เอาที่นั่นจกเอา
เขาเฮาอะดำเลยยัง
หามถูหญ้า
เขาก็ยังสิตีอยู่กิโล
ถูหญ้าไว้ไว้
เห็นหน้าเมื่อย
แทน
มากินข้าวก็ตีกินแหน่ละว่าเห็นหน้าก็เมื่อยบ่แห้งเลย
ใครเมีย
นี่ลูก
คือบ่เอาสลับปลาเพียนะ
เอาน้ำปลา
ยังอ้วนบ่
นี่ยังปลา
น้ำปลา แม่ได้เอาออก
ไม่ได้ลงยาวันอะไร
ร้านมึงอยากกิน
ใครเห็นยังอันนั้นน่ะ
เอาปลานี่เอาปลานี่
อันนี้ตัวชุก
เอามาน้ำลูกบ่มีพอ มาสอ
พออะไรใส่
พอมันตาย
พอมันตาย
มันคือสิจางว่าบ่มีของมันสิมีลูก
กิน
มีมันตาย
ปรุงไว้นี่ลูกแป๊ะใช่นี่เขาน่ะ
ไม่ตาย
แป๊ะใช่ นี่กูกระติดมือคือกันลิ้น
ของผมของกลาง
ไปเอาผ้ากระหมิกมาเลย
มึงห่อแล้วมึงกินกันเด้อบ่เอิญ เล่นสิบ่เข้าปากกู
เจียว
มันแล้วโตหนัง ทำลูกมากินสุกแล้ว
แตงนี่ครับ บอกแตง
หนอกแกง
ฮะเอาบ่ บอกตัดผม
นั่งแตงบ่ลูก
กินก็อย่ามานั่งตักแม่กูว่าปวดขานี่ เดือด
หาเงินก็อยู่นั่งแต่กินกับสิตายเลยยังมาหนังตึงหนัง
แต่กูมาโทรศัพท์นะ
ผู้ลงไปเล่นน้ำอ้ายผู้อ้ายลงเลยไว้ไว้
มากูเด้อ และถ้ามันยังงานตักนะมาให้ข่อยเด้อก็จะเมื่อ แม่บ่มีลูกเนาะ ถ้ามันออกไปตักก็จะเอามันออกไปตัก
กินข้าวลืมสบายดีพี่น้อง
กินจนสิอิ่ม
พี่น้องหิวแห้ง
บัดส่วนขึ้นบ่มีอยากขึ้น มีแต่หาหมาด10หมาด
เราไปเรื่อยๆบ่
ยังอยู่หกหมัดจากโลกต่อเศร้าได้บัวกะหกหมัดบ่แม่นของ
ยังอีกหกหมัดนะฮอดเท่าได้ยังอยากโลกต่อน่ะ
หาคิดบ่
เอออากินแล้วอะไรก็อย่าเศร้าเมื่อยเด้อสนะ
นักกีฬาบ่รอด
กินแล้วเป้าหกหมัดเลย
กินแล้วแล้วลงโลดบ่ต้องเศร้าเมื่อย
จังเศร้าเมื่อย เอาหกหมัดซะก่อน
อย่างนี้เหรอ
เราไม่น่าได้ คนก็บริโภคน้องเขาสิไปตลาดไปเจอกันนะ
เจ้าบ่มีขออ้างไม่ใหญ่เหมือนเจ้าอย่าเว้า
เราอะ
จะส่งมาทาน
แล้วนี้บอกออกดอกกระพ้นบตกแหง
กินเปล่า วันนี้ออกไหม
มันยังไม่ก็มีอะไรนี่บอก
กูยกขาบุกกูไปเลย
บ่บ่บ่
รวมแล้ว
ไปนะไปได้เป็นมานะได้เรื่องมันทำปวดมันมุมครบเลยปวดบ่
อืม
จะได้เรื่องมัน
เป็นรวมบ่ไข่อยู่บ่
มันไข่เดี๋ยวปวดอยู่ในมัน
ผู้ใหญ่ตาเสื่องจักมายังเปลืองแนวกินข่อย
มาหลอก
เอาเราเบิ้งเลยปัญญาจะเสียง
ลูกกะกับลูก
พอปัญญา
ให้ลูกก้าปฏิว่าก้าข่อยอ่อน
ตีไปแล้วนะตกกับว่าตีว่ามันมีน้ำมาสิ
มึงเห็นอยู่กาลูกสาวมึงกาลูกสาวหลามึง
ออกแล้วมันซ้ำเรื่อง
มันถี่หรือมันห่างกาลูกสาวหลามึงลงไปเบิ่งยุ ไม่น่าใช่นะมึงเห็นยุ มันห่างหรือมันถี่
แทนเออมานั่งน้ำอาพี่ลูก
หน้า
หน้าเพียงแบบแสกขนาดหน้าชาย
เรื่องมาแขก
มานั่งน้ำอาพี่มาไว้
ไปมาโรงเรียนกูมือ
อ่ะนั่งโลดสะนั่งโลด
เฮ้ย ทำพ่อมันกดขบวนมันยังเบิดห้องเจ้าไปเปิดซิมทองไว้
ใหญ่
สี่เขาซิมหนึ่งเงินยัง
แต่ยังว่าเรียนว่าเขาทำหน้าชายหน้าเฮาแล้วเป็นไง อยู่ทางไหนหน้าชายเนี่ยคุณเด้
อืม จะออกมาเบิ่งเที่ยงหันเด้สนะ
เดี๋ยวมาเบิ่งเลี้ยงก็ออกมาเฮ้ย
เอ
เหงามา
ย่างออกมาเบิ่งแล้วก็เฮ้ยเลี้ยงก็ยักไปยังเต้ากะแตกใช่อยู่ก็บ่เห็นมี ก็ขึ้นมาปลุก
อืม หัวอีกได้ไหมทางหัวอีกได้
พามาจุงเทพใหม่เลย
ถูกอ่ะ มันกับปวกมันกับเพื่อนเพื่อน
เขาก็บริเวณยัง
เขาบ่มีเงินเทศ
เขาก็มีเงินเทศ
เขาสิเฮ็ดหยังบ่แม่นเขาสิมานอนอยู่นะ
นอนละแม่
อืม
แม่เข้มมานอนกันนอนยามดำหน้า
อีนายเข็มมานอนบ่
นี่ไผไงเค็มนะเขาไงเค็มไงเค็มเนี่ยมันมีเอาเนี่ย
มันใหญ่เลยเด้เดียน
จักจักมาซะ
ใหญ่
ก็แล้วเลย
ให้กินมะเขือบาดนี้
มันออกมาใกล้เขาเลยบอนาทรายนะไปเบิ่งในกวดการชาวละอากาศ เป็นเดินเป็นเดิน
เห็นบ่ลูกลุงนะ
แต่พันกินละลายเด้อกะยังเข่งตาเอ้ยยังตาหนึ่งผู้
ปูนี่เลยเป็นบักมู
มีแห้งได้ปะ
แทน อีทอนไปใส่ลูก
บ่โทษ
บ่
พอย่า
มึงห้ามสินอนพี่บ่มื้อแรงมึงห้ามบ่เมื่อกระส่างเด้อตื่นสวยเด้อ นอนพี่เด้อ
ตายแล้ว
มาแทน
ไปร้าน
แทน มึงสินอนพี่บ่
มึงสินอนในบ่ใครบ่ถามเด้อ
มึงสินอนน้ำไข่บ่ มาบักเตงมึงอีกแล้ว บ่มึงสินอนน้ำไข่บ่มึงสินอนน้ำไข่บ่ เออ
พี่ทอดอยู่ใส่
ไปปักซอง
จงแนวกิน ไปปักจอง
ไปกระถาย
ไปอีทอนทอนกับอีทอนไปกัน
ต้องถึงยังหาเงินกินเลยสัตว์
เขาไปบักสองเขาไปเจ๊หิว
แต่ว่าเขาสาวแล้วเนาะ
มันอยู่ใจกว่าบักแทนอันนี้นะ
คอยมันบ่ได้หิวได้
อยู่น้ำพอมัน มันสิสอบ่
กินอยู่กินอยู่คา หนักแก่ แทนให้กูกินหน่อยแทน
ให้อีพอไข่กินน้ำแน่ นานป้อนโลด ให้อีพอวันกินน้ำแน่ แต่พอวันเด้พอวันกินน้ำ
อ๋อสี่นั่น
ไอ้ใหญ่ใหญ่ขับมาหาสว่าเลยสว่าเลย
มันก็เลี้ยวไปห้ามผูกเลย
โอ้ย
ใส่หลีกเด้ ใส่หลีก หลีกเด้ บอกมึงใส่หลีกนะ หลีกไปใส่ละห้องมึงมากินข้าวเลย
ลาบเพิ่นเอามาลงก็ในช่องที่เข้ม
ตา
สามสี่เถื่อ
พ่อคุณแหละยาวอ่ะ
เหลือมตั้งกล่องทาง
พักคนที่มามอจอกำลังปลา
แม่มันเนาะมันแซ่บที่พักมันกินตลอดป่า เบิร์ดจะบ่ทำนะครับนี่
เรื่องอื่นเข้าไปเอาหรอก
พาไปเอาได้เมื่ออื่นผู้สิโป้งเฮียนก็มีผู้
ไป
นั่งอยู่หัวมุมผู้
นี่ก็ไปแล้วค่ะไป
ไป
ไปมือแรกก็ได้เขาเพิ่งเขายังเปิดอยู่
เงียนบาดามูเขาผ่านเตะ
ไปแล้วพักไม่ไปกันโน่บ่พักเลยค่ะก็หาว่าที่เดือนสักแปดเดือนน่ะ
หา
ยังแต่มอเจ็ด
บ่หานะน้ำล้างงู
เจ็ดแล้ว
ว่าหากันยัง
บอกเลย
ผู้หาก็บ่ทันได้เซ็ง
บ่หามันเซ็งน้ำล้าง
จะแปดพูดยังไง
มหามหก
ปหาแล้วก็ปหาแล้วก็มสี่เซ็งน่ะมสี่แล้วจังมเจ็ด
ยัง
มันไงเด็ดน่ะปิดแล้ว ปิดแล้วบ่
เลยโควิดมาก อยากจองเรียนหรือ
กินง่ายลูกใบมันเนี่ย ลูกมันกินง่ายแล้วสูกินหมูอยู่เขาว่าแบบ
จับได้บ่ได้
แน่ อบอบ
เอาอบไปลูก เอาอบไป เอาอบเด้อ
ลงไปล้างมืออยู่ตลาด
เอาอบเด้อลูกเด้อ
โอ้ย
เอาอบเด้อ
ลาบปลาเพียเลย
หน่อยเห็นเอาลับปะปีอะ
โอ้ลาบปลาเพียกับปลาออกมา
เอาไว้บ้านน้ำพ่อง
อืมแม่ในบ้านน้ำพองกินโลด
เออกินอยู่สั่นแหละ
เพื่อนสิป้า
มันสิใหายเมื่ออะไรยังสิใหายมันกินอยู่
ป้าหา
พี่พี่พี่
ผู้น้ำต้นผู้ไปเอามาลูก โทรศัพท์อีพอไข่นะเอามาน้ำต้นนะเอาให้มันดูต้น มันก็เอามาให้พอนะ โทรศัพท์อีพอไข่นะมาอีพอไข่ลูก
ตัดโต๊ะตลาด
พี่เอาพี่
เออ
ก็ติดนะแล้ว
ตัวดีเบิดบ่ ลาเลยเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสบายดี
ตีขึ้น
มันของเอา
สัญญาณจะ